พี่น้อง พี่น้องป้องปายเอ้ยยายบนมาตัดโน มามาสิพาตัดโนสิพาทำงานเขาทำจังไดวะติ เฮ็ดจังไดวะติการตัดโนนี่ ยายบนเอาเกี้ยวพี่น้อง เอาเกี้ยวมาก่อเอา อันนี้คือลักษณะของต้นโนนะคะ นี่คือต้นโนอันนี้ต้นโน อ่ะเดี๋ยวห้าสิบห้ายางตัด ยางตัดยุงสิละพี่น้องตัดไปเรื่อยๆใช่ละเดี๋ยววางกล่องก่อน กล่องเขาก็สิตั้งไว้ ตั้งอะไรก็กล่องก็ได้ อืม มันสิล่มบ่เนี่ย ล่มบ่กล่อง นี่ลักษณะของต้นโนเนาะ จะเป็นแบบนี้โนทุกคน ลักษณะของต้นโนนะคะนี่โน ก็สิย่างตัดไปเรื่อยๆเด้บัดนี้ ลูกเขาก็เอานั่นมากีดแล้วล่ะมันก็ตาย ก็สิได้ก้มๆสิได้ก้มๆเงยๆเอาได้พี่น้องเพราะว่า ได้ก้มๆเงยๆเอาเพราะว่าอัน ต้นโนมันมันใหญ่ เมื่อนั้นก็สิได้หลายอยู่พูดถึงว่าคันเฮาเฝ้าตัดเนาะ ก็สิเฮ็ดไปประมาณนี้ล่ะ นะเฝ้าตัดก็สิ ย่างตัดไปตัดไปตัดไปเออต้นใดพอเฮาก็ตัดออกสินะ แม่นหยังอ่ะข้าหลังอยู่นี่ก็คือแนวถุงแนวกินพี่น้อง ถุงน้ำ อืม แต่เยอะปกติย่างตัดไปจังซี่ล่ะเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวใส่กระดุมเสือก่อน อืมกระดุมเสือขาดตัวนี้ ลูกเฮียใส่ด้วยบาทนี่ ตัดไปเรื่อยๆจังซี่แหละทุกคน สิได้หลายอยู่ตัดไปเป็นหนาเอาเอาเอาหนากลางๆนี่ก้อนมันส่งหลายๆแน่ นะ ไปจังซี่ก่อนเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ว้ายกลางทุ่งนาจ้ากลางทุ่งนากลางทุ่งนา นั่งอยู่ในไห่นาบ่มี น้ำบ่มีน้ำบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย ตัดเนี่ย วัชพืช ที่บ่ได้ยินเสียงเหมือนว่า เหมือนว่าคนโทรศัพท์ แต่ว่า โทรศัพท์บ่เปิดเสียงเป็นเป็นระบบเสียงสั่นดังตืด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  ผู้ใดสิเฮ็ดโทรศัพท์เฮียอยู่น้ำ น้ำน้ำน้ำหน้ากับบ่จักเด้อสิ ได้ยินเป็นหลายครั้งแล้วว่ามันเสียงโทรศัพท์เจ้าของบ่ใช่ โทรศัพท์โทรศัพท์เจ้าของนี่ดังอยู่แต่ว่าเป็นเคอรี่โทรมา ยายบนบ่ได้ยิน ยายของยายบนน่ะมันเปิดเสียงถ้าโทรเบอร์ก็คือได้ยินเสียงเป็นเสียงโทรศัพท์เป็นบ่ถ้าโทร Messenger ก็สิได้ยินเสียงเป็น Messenger แต่อันนี้มันได้ยินเสียงแบบ แบบโทรศัพท์อ่า ว่าเปิดเสียงน่ะเสียงสั่นน่ะเสียงตืดตืดตืดนะอยู่แถวนี้เลยเดี๋ยวจะดังอีกยายบนสิยัง ถ้าดังอีกยายบนสิยังไปเบิ่งอยู่ เขารีโทรมาเขารีโทรมาไอ้พัสดุส่งพัสดุนั่นแหละของลูกสาวแต่ว่ามันเอาเบอร์แม่เอาโทรศัพท์แม่สั่ง เขาก็เลยโทรเขามาเครื่องนี้ มันนี่ก็มีอัน เอฟ ซี add ไลน์ มาทักสอบถามเรื่องครีม ยายบนกับหัวก็ได้ตอบยางยางขึ้นมานี่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังตืดตืดนั่นล่ะแต่มันบ่แม่นของเจ้าของ จากว่ามันแม่นของผู้ใดน่ะสิแม่นของผู้ใดเฮียน้ำมูนี่ก็บ่จักน้ำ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 ให้หน้าเนี่ย หน้าข้างกันเนี่ย บ่มีแดดพี่น้อง แดดพอสลัวสลัวนี่ แต่ว่า เอาบักเนี่ยเอาบักย่างคักเลย ยายบนมาหันกินข้าวเช้าดิ แต่ว่ามันกินบ่ลง ไอ้ปลาสลิดทอด ปลาสลิดทอดไอ้นั่นมา ลูกสาวทอดปลาสลิดให้กับห่อข้าวเหนียวมา กินบ่ลงดอกหิวหิวแห้งแห้งจังน้อยยังสิขี่ ขี่รถกลับไปหายายซานว่ะ นี่แหละชีวิตชาวนาทุกคนถ้าฝนตกก็สิเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่งเอาไปแล้วป่ามัน ถ้าฝนตกก็สิเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่ง ฝนบ่ตกก็เป็นอีกแบบหนึ่งโอ้ยแห้งแล้งหลายบ่เป็นตาได้กินข้าวกินน้ำ ผู้ใดขี่รถมาพุ่น เป็นอุปสรรคนี่แหละทุกคน อุปสรรคในการทำนาก็คือหนึ่งฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล สองเพราะฝนบ่ตกวัชพืชมันก็ขึ้นหญ้าคุ้มเข่าอ่ะนี่เออเขาก็จะตายลง บัดนี้หญ้านี่คำว่าหญ้านี่คือเขาทนแล้งทนฝนอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ ยิ่งฝนตกมันก็แห้งตั้งแต่งาม ฝนไม่ตกเขาก็ยังเกิดขึ้นได้เขาก็ยังเจริญเติบโตได้แต่เขานั่นตีบาดนี่พี่น้องเขานี่คือโดยธรรมชาติของเขาเขาก็ต้องอาศัยน้ำแม่นบ่ ถ้าเขาขาดน้ำก็คือมันก็ตายถึงบ่ตายมันก็ลังล้อฟ้าล้อฝนล้อน้ำอยู่จังสั้นล่ะ ยายบลน่ะนะ คือคือคือเว้าไว้เนาะว่า ถ้าถ้าฝนฟ้าดีแม่นบ่ ฝนฟ้าดีมิเขามีน้ำได้ได้ใส่ปุ๋ยได้ใส่หยังแล้วยายบลก็อยากไปหาเก็บเห็ดก็คืออยากไปเที่ยวไปหาเพื่อนอยู่ทางน้ำหนาวที่ที่ยายบลบอกก่อนหน้านี้ว่าเถาะ ตอนที่ฝนมันตกใหม่ๆเห็ดเกิดใหม่ๆคือยายบลเป็นคนที่มักมักลุยลุยอยู่แล้วฮะนะ ก็อยากไปอยากไปเปลี่ยนบรรยากาศอยากไปหาเก็บเห็ดอยากไปขึ้นเขาหาหน่อไม้หาหยังประมาณนั้นน่ะ แต่ว่า เฮามาล้อตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยล้อล้อว่างานของตัวเองเนี่ย ให้มันลุล่วงน่ะมันบ่แล้วจักเทียเนี่ย บัดนี้ก็เลยมามาเจอ มาเจออ่า ก็เอิ้นมาจังไดล่ะเอามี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 งานเข้ามาก็คือแบบ หนึ่งก็คือไปทำจมูกเจ้าของสองก็คือบวชลูก สามก็คือล้อใส่ปุ๋ยล้อฉีดยาหญ้า มันก็เลยไปใส่บ่ได้คาล่าคาสั่งบัดนี้ทุกคน บัดเนี้ยเนี่ยเนี่ยยายบลก็เลยมามาตัดหญ้า คือฉีดยาแล้วมันบ่ตายนะ คือต้นตายก็ตายต้นบ่ตายมันก็บ่ตายบัดนี้เพราะมันบ่ตายมันก็มันก็ใหญ่ขึ้น มันก็สิคุ้มเข่า ถ้าฝนตกมาถ้ามีน้ำคือมันลงบ่ได้ มันลงบ่ได้ดิทุกคนมันมันจะลมยางยากแล้วก็เหยียบต้นเข่าหักละเนระนาดก็คือเราไม่ทำมันบ่บัดนี้ก็เลยอ่ะมาอยู่ว่างๆ ก็เลยมาตัดหญ้า มื้อนี้เป็นมื้อแรกตัดไปได้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะได้ไกลเติบแล้ว หน้าสิบห้าไร่พี่น้อง เหลืออยู่งานหนึ่งสิพอสิบห้าไร่ เราเฮายางตัดทุกอนูนน่ะคิดเบื้องโลดว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดเร็วมันก็บ่แม่นมาหนาหนาหญ้าต้นโน่ต้นกระจิบน่ะมันก็บ่แม่นว่า หนาทีปึ๊ดเนาะ มันก็ห่างๆแน่บอนที่บอนบ่หยังเฮาก็ตัดไป ก็ดีกว่าเฮาบ่ตัดจังซี่น่ะทุกคน นั่นล่ะก็เลย ก็เลยมาเฮ็ด ได้ส่ำใดก็เอาจังซี่นะก็เลยมาเฮ็ด ก็ตามนั่นล่ะ อืม ถามว่าลำบากบ่มันลำบากยามเฮาเฮ็ด มันก็บ่ลำบากเวลาเฮาบ่เฮ็ด เวลาเกี่ยวเฮาก็บ่ได้มานั่งเกี่ยวก้มเกี่ยวคือแต่เก่าแล้วทุกคนสองชั่วโมงหน้ายายบนนี่คือสองชั่วโมงกว่าๆนะเรียบร้อยการเกี่ยวนะเสร็จ อืมรถแล่นรัวๆๆๆข้าวเดียวเต็มอุ้มขึ้นไปเทเอาไปขายบ่ขายก็ตากอืมประมาณนั้น ก็จะจังสั้นล่ะ อันนี้คือมันมันเมื่อยตอนเวลาเฮามามาคอยดูแลคอยเบิ่งเนี่ยล่ะเดี๋ยวฝนตกมานี่สิพาลูกมาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดน้ำกันแท้ได้บ่นี่ ตัดน้ำกันแท้ให้มันเปลี่ยนคือตัดขึ้นจากเขา ตัดจากตีนกันแท้มาวางไว้เทิงกลางกันแท้จังซี่นะให้มันเปลี่ยนให้มันได้ย่างง่ายบ่ให้มันคุ้มเข่าคุ้มหยังสินะ อืมนี่นี่นี่คือการเฮ็ดนาของเฮาบ่แม่นว่ายายบลเฮ็ดบ่เป็นได้เห็นไปเมืองนอกเมืองหน้าเห็นขึ้นเครื่องบินไปหันไปนี่มันไม่ใช่นะ อันนั้นมันเป็นประสบการณ์อันนั้นเป็น มันเป็นในระหว่างชีวิตของเฮาอืม ปนปะปนกันไปฮะนะทุกคนก็เรียกว่ายายบลทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง อืม ชีวิตลุยลุย นี่แหละเอ้าเก็บงานต่ออีกคนทุกคนเก็บงานต่ออีกคนเด้อ ตาดีจักสมงก็สิไป ขี่รถผุ่นรถจอดไปหนทางผุ่น ก็สิขี่รถไปหายายซานผุ่นละบัดนี้ ขี่รถไปหายายซานผุ่นละสิไปกินข้าวเที่ยงผุ่นละณตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วล่ะ ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะแต่ว่ายายบลออกมาสวยไงออกมาสวยก็เลยประมาณนี้เอาบ๊ายบายทุกคน สู้ๆ